ขอให้มี จดจ่ออยู่กับอิริยาบถที่เป็นปัจจุบันเนี่ยใช้ได้เท่านั้นเลย อย่างกรรมฐาน40ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยากให้จิตมันนิ่งนะมีสตินะครับ พอจิตมีสติปั๊บมันจะนิ่งเป็นสมาธิเนี่ยท่านก็ฝึกอย่างที่ท่านซ้ายย่างหนอเมื่อกี้ผมเห็นเดินนะฝึกสติ <laughs> หรือเวลามานั่งตอนนี้ใช่อะไรพุทโธหรือพองหนอ องค์บริกรรมว่าไง พุทพองหนอ หายใจเข้าท้องมันป่องเอามือจับเหนือสะดือหนึ่งนิ้ว พองหนอพอหายใจออกยุบหนอ ตอนนี้ฝึกสติครับระลึกรู้อยู่กับอิริยาบถที่เป็นปัจจุบัน แต่ใจมันไม่เชื่อง ขณะนั่งจับจดจ้องอยู่ที่ท้องนะน้อยมันออกไปคิดถึงที่บ้านแล้ว สติมันหนีไปขาดสติขาดใจมันหนีเที่ยว เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่มันสู้ความเพียรเราไม่เราเล่นไม่เลิกมันเลิก <laughs> เราต้องเพียรฝึกจิตให้มีสติพอมีแล้วสมาธิก็ตามมาฝึกจนทั้งสมาธิสูงสุดเลยผมทำแค่7 วันได้สมาธิสูงสุด เห็นไหมครับเพียรสุดๆเลยนะมันสู้ความเพียรเราไม่ได้ กรรมฐาน40เช่น ถ้าบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าพิจารณากสิณ10ก็ได้ อย่างกสิณ10ก็คือ ไอ้วัตถุที่จูงใจให้จิตมันนิ่งสงบนิ่งอ่ะ นะคือมีสติเขาเรียกกสิณ วัตถุที่จูงใจให้จิตมันนิ่งเขาเรียกกสิณ เช่นกสิณ ดินน้ำไฟลมพิจารณาดินน้ำไฟลมก็ได้สีเขียวเหลืองแดงขาวนี่ก็ได้ อย่างคนเขาเล่นกสิณพิจารณากสิณนะ สีเขียวเหลืองแดงขาวแสงสว่างที่ว่างหรือ พิจารณาซากศพเวลาไปงานศพไปเปิดดูโลงศพ ไปขอเขาดูโลงศพ นะดูโลงศพว่ามี ลักษณะศพ ตอนที่มันบวมนะนั่นนะอย่างพวกสึนามิที่ปากใต้นะ พวกนั้นนะก็ฝึกกสิณ ไม่สูญเปล่านะครับผลงานของเขาไม่สูญเปล่ามันทำให้เกิดความจำเกิดสัญญาแล้วชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยเขาจะได้บรรลุธรรมพวกนั้นนะครับอย่าไปดูถูกนะ คุณหญิงคุณหมอพรทิพย์อย่าไปดูถูกพาสาวๆหนุ่มๆไปทำอย่าไปดูถูกพวกนั้น นั่นแหละเป็นการที่เขาสร้างกุศลกรรมไว้ แล้วในที่สุดพวกนี้เขาจะหลุดแบบใครรู้ไหมครับ แบบพระอินทร์ปัจจุบันเนี่ยกับเทวดาผู้ใหญ่33องค์หลุดแบบนั้นนะมันเป็นสัญญาอยู่ หรือหลุดแบบ ยสกุลบุตรกับบริวารอีก54องค์นั่นละแบบเดียวกันเลย สร้างกุศลตัวนี้ไว้นะครับ ศพเน่าพอเน่าบวมศพเขียวคล้ำน้ำเหลืองไหลขาดครึ่งตัวมือเท้าหัวขาดถูกสัตว์แทะกินถูกสับเป็นท่อนๆถูกอาวุธเลือดไหลอาบหนอนเจาะชัย พวกหมอทันตแพทย์ที่เขาไปงัดศพสึนามิ งัดปากก็มาโหหนอนเยอะๆเลย <laughs> นั่นแหละเป็นอสุภกรรมฐาน <laughs> แล้วก็โครงกระดูก โครงกระดูกบางทีเอาโครงกระดูกเดี๋ยวนี้ก็มีโครงกระดูกทำจากพลาสติกเหมือนของจริงเอามาตั้งไว้ที่บ้านกันแล้ว แต่เป็นพลาสติกนะเหมือนของจริงเลยจำนวนชิ้นเชิญเท่ากันหมดเอามาพิจารณาตัวนี้ก็ได้เนี่ยทำให้จิตมันสงบนิ่งได้ หรืออนุสติ10เช่นคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธมีคุณนะพระธรรมมีคุณ พระธรรมมีคุณตรงนี้ครับถ้าเราเอาธรรมะไว้ในใจเราได้นะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมโอ้โหมันมีคุณแน่ๆเลย ผมเห็นชัดเลยผมผ่านวิกฤตชีวิตมาหลายครั้งด้วยธรรมะรักษา มันปล้นกันนะ เราผ่าเข้าไปไม่ปล้นเรา คอปเตอร์จะตกมันก็ไม่ตกอะเมฆเจาะช่องให้ลงนะคิดดูกันแล้วกัน โอ้โหสุดยอดเลยนี่ใกล้ๆนครสวรรค์เนี่ย นะผมมาติดรถได้โบกรถเมล์ข้างทางจะเข้ากรุงเทพโบกไม่ได้ ตี 2คนพกปล้นนะพกปืนกาเนี่ยตรงมโนลม นั่นแหละครับธรรมมันรักษาผู้ประพฤติธรรมรอดมาหมด นะครับ คุณของพระพุทธพระธรรมคุณของพระสงฆ์พระสงฆ์มีคุณเนี่ยเพราะท่านสั่งสอนเราไงทำความดีไง คุณของการให้ทานของคุณของการรักษาศีลก็อย่างคนที่ไปเกิดเป็นนางฟ้าชั้นยามาเห็นว่ามีคุณใช่ไหมถ้าเรามีทานมีศีลมันทำให้เราขึ้นสวรรค์ได้ คุณของเทวดาอ้าวของเทวดามีจริงอ่ะ เมื่อเร็วๆนี้ท่านเคยได้ยินไหมที่พายุอะไรนะ ดอมเรใช่ไหม ที่มันมาจากเวียดนามมันก็ตรงเดียวก็จะขึ้นทางเหนือผมอยู่เชียงใหม่อ่ะปีนี้เชียงใหม่น้ำท่วมไป 3-4 ครั้งอ่ะโอ้มันเดือดร้อน ผมไม่ท่วมแต่ก็เดือดร้อนเพราะต้องสูบน้ำทิ้งอ่ะนะ โอ้ตอนที่มันเข้ามาตอนนั้นผมไปอยู่กรุงเทพ เอ๊ะทำยังไงถ้าเราไม่อยู่ในบ้านเดี๋ยวน้ำมันท่วมทำไงเนี่ย เอาเทวดา นั่นเขาจะมาทางเชียงใหม่แล้วเอาไปที่อื่นเถอะ เขาปรากฏว่าแกมาถึงเมืองน่านนะดอมเลมาถึงเมืองน่านวกเข้าพม่าไปเลย โอ้โหเทวดานี่สุดยอดเลยมีคุณใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งในครั้งพุทธกาลที่พระเจ้ายังไม่ตายอ่ะ เมืองเวสาลีเกิดภัยแล้งอ่ะ เกิดอหิวาระบาดอะไรส่งราชทูตมาหาพระเจ้าพระเจ้าให้พระอานนท์กับบริวารไปสวดรัตนปริตรอบเมือง7 วันเลย วันที่8พระเจ้าไปเองโอ้โหเทวดาเอาฝนมาตกชะเชื้อโรคลงแม่น้ำหมดเลย คุณของเทวดาใช่ไหมครับ อ๋อใช่เลยมีจริงครับถ้าเรามีศีลนะมีสตินะเทวดารักษา ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ท่านฟังให้ดีนะครับประสบการณ์นะครับ ถ้าเรามีศีลมีสติ อยู่ครบนะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สมัยก่อนผมห้อยพระเจ็ดองค์หนัก เดี๋ยวนี้ไม่ห้อยเลยเพราะเรารู้จริง เรารู้จริงมีจริง คุณของศีลเนี่ยคุณของเทวดา เรื่องความตายพิจารณาความตายเนืองๆเรื่องร่างกายเป็นของไม่สวยงามลมหายใจเข้าออกพองหนอยุบหนอนี่ด้วยนะครับ หรือคุณของพระนิพพาน นั่นก็เป็น กรรมฐาน40มาพรหมวิหาร4ก็ได้ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบางคนเขาฝึกกรรมฐานก็เจริญเมตตานะฮะ อาหารเลปฏิกูลสัญญาอาหารเป็นสิ่งปฏิกูลพิจารณาตัวนี้ก็ได้ผมก็เคยตอนไปฝึกก็โอ้โหยิ่งกินมากเนี่ยมันยิ่งสกปรกมากเลยร่างกายแล้วมันไปพอกจิตใจของเราเลยกินวันละ10 ช้อนตอนไปบวช เป็นพระฉันวันละ10 ช้อนอิ่มแล้วพอละ นอกนั้นฝึกตลอดเลย เพราะเห็นแล้วยิ่งกินมากมันยิ่งเอาขยะเข้าไปในร่างกายมากจิตมันยิ่งเศร้าหมองมาก เนี่ยเลยเห็นคุณค่าของอาหารเลขปฏิกูลสัญญา พิจารณาจตุธาตุอรูปสี่อรูปสี่ก็พวกพรหมพรหมไม่มีรูปนะ อันนั้นแหละคือเพียรที่ดีที่สุดในชีวิตเพียรฝึกใจให้มีสติอย่างที่ท่านทำกันทุกวันนี้แหละครับ ดีที่สุดเลยครับ ที่เราเพียรกันมาตั้งเด็กเพียรกันไปไหนไปไหนไร้สาระ เดี๋ยวทิ้งหมดผลงานทิ้งหมดผลที่เกิดจากความเพียรทิ้งหมดสู้มาเพียรตรงนี้ดีกว่าเพียรฝึกใจให้มีสติ อันที่สองเพียรฝึกใจให้มีความเห็นถูกที่เขาเรียกว่าเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงที่เขาเรียกว่าเห็นแจ้ง ที่ท่านมาฝึกเนี่ย ฝึกสองอย่างฝึกใจให้มีสติเขาเรียกว่าสมถกรรมฐาน ฝึกใจให้เห็นแจ้งเขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน สุดยอดของชีวิตครับ สองวิชานี้เท่านั้นเป็นวิชาเอกของโลก ผมเรียนมาหลายวิชาจนจบสูงสุด เทียบไม่ได้กับสองวิชานี้เลยเทียบไม่ได้เลยวิชาทั้งหลายในโลกเนี่ยเราเอาความรู้มารับจ้างเขา ทำงานให้ได้เงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัว แต่วิชาสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานมันเลี้ยงชีวิตได้ ให้ชีวิตไม่ตกต่ำได้ ชีวิตอยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์ได้ตายแล้วไปเกิดดีได้ตายแล้วไม่เกิดได้ สุดยอดของวิชาครับที่พระพุทธเจ้ามอบให้กับพุทธบริษัท ไม่มีอีกแล้วครับ คำพูดนี้เป็นสัจจะไม่ต้องการให้ท่านเชื่อไปพิสูจน์ นี่คือของจริงครับ เห็นถูกเห็นยังไงนะฝึกใจให้เห็นถูกก็คือวิปัสสนาญาณนั่นนะเห็นถูกก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ไอ้คนที่มันเรียนในวิชาอื่นทั่วโลกเลยนะบางคนนะครับเรียนจนได้ด็อกเตอร์นะทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปอ้าว ไอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าเห็นผิด มันดูสั้นๆไม่ดูยาวๆอ่ะมันไม่ดูตอนไปเจอพญายม ก็ไม่ต้องดูใครดูนางอะไรอ่ะนางเรวดีอ่ะ